นี่ มาเลือกเอาสักข้อหนึ่ง <laughs> เลือกเอาสักข้อหนึ่ง ในชุดแรก อันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เลือกเอาสักชุดหนึ่งสิอันนี้
ขวาบนครับ
ขวาบนดีครับ แวบ นี่เอาขึ้นมาทางนี้ เอาละ มา ขวาบนคือตัวนี้ ขวาบนคือตัวนี้ ชึบ พวกเราคิดไปพร้อมกันนะครับไม่ต้องรีบเขียนนะครับว่างๆก็ไปนั่งเขียนดูดีๆนะครับไม่ต้องรีบเขียนหรอกเดี๋ยวมันจะไม่เข้าใจครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ ไม่ต้องรีบเขียนนะชึบมา สู้ๆข้อแรกของวันนี้เลยชึบ เท่ากับเลยครับ <coughs> ถ้าเป็นแบบนี้ เราต้องมาเคลียร์แล้วล่ะลูกเคลียร์ใครบ้าง เคลียร์ใครบ้าง นี่เคลียร์128เคลียร์81เคลียร์27เคลียร์27เคลียร์8เคลียร์729เหตุผลที่ต้องเคลียร์เพราะอะไร
มันเป็นเศษส่วนครับ
ไม่ครับ เหตุผลที่ต้องเคลียร์เพราะอะไรเอ้า ทำไมต้องเคลียร์เลขพวกนี้ ทำไมต้องมาเคลียร์เลขพวกนี้ ที่เราจะต้องเคลียร์เลขพวกนี้ ถูกต้องลูก เพื่อนะครับครูเขียนเพื่อประกอบคำอธิบายนะครับลูกเพื่อ ทำให้ ทำฐานนะครับ เป็นจำนวนเฉพาะครับ เพื่อทำฐานนะครับเป็นจำนวนเฉพาะ เพื่อทำฐานเป็นจำนวนเฉพาะ ทำไมต้องทำฐานเป็นจำนวนเฉพาะไม่ถ้าไม่ทำฐานเป็นจำนวนเฉพาะหนูทำอะไรมันไม่ได้เลยลูกตอนเนี้ยมันคูณกันเนี่ยเอาอันนี้ก็ยกกำลังเท่านี้ ไม่เข้ากฎไหนเลยที่เราพูดมาเมื่อกี้นี้ นะครับ ครูลืมสังเกตก็ต้องตัดหญ้าอยู่ ข้างบ้าน โอเคเพื่อทำฐานเป็นจำนวนเฉพาะ สาเหตุที่ทำฐานเป็นจำนวนเฉพาะเพราะอะไรเพราะหนูมองแล้วเนี่ยมันคูณกันก็จริงอยู่ครับลูกเศษเลขยกกำลังนี้คูณกับเลขยกกำลังนี้คูณกับเลขยกกำลังนี้ครูถามว่า3ตัวข้างบนเนี่ยมันคูณกันอยู่เนี่ยหนูยุบใส่กันได้สักตัวไหม <laughs> ได้ไหมลูกเนี่ย ยุบใส่กันไม่ได้สักตัวเลยหรอก เพราะฉะนั้นมันจึงจำเป็นต้องทำเราไม่สามารถที่จะหยิบเอากฎที่เรามีอยู่เมื่อกี้มาใช้กับข้อนี้ได้เลย นะครับ ไม่ได้เลย ฐานก็ไม่เหมือนกัน ฐานก็ไม่เหมือนกัน เลขชี้กำลังก็ไม่เหมือนกัน ซวยแล้วไปต่อไม่ได้ครับ ถ้าหนูไม่ทำ เพราะฉะนั้นมาค่อยๆทำ หลักการตัวนี้เราคุยกันนะครับ ตั้งแต่รอบก่อนแล้วว่า ไอ้การที่จะทำพวกนี้ เราเอามาแยกตัวประกอบใช่ไหมครับครูพยายามไล่เรียงนะครับ ไล่เรียงเนื้อหาให้มันสอดคล้องกันไปเรื่อยๆนะครับเอา128มาดู128มาเคลียร์ก่อนลูกเอา128มาเคลียร์ก่อนสิ128มาเคลียร์ก่อนสิ128แยกได้อะไรบ้าง อะไรล่ะ2 6 12
2 6 14ไหมครับ64
64เยี่ยมมาก2 6 12 2 4เป็น8ต่อไป2 3เป็น6 2 2เป็น4ต่อไป2 16ต่อไป2คูณ8ว้าว2คูณ4ว้าว2คูณ2โอ้โห สุดยอดเลย แสดงว่าไอ้128เนี่ยมันแยกออกเป็น2ได้กี่ตัวล่ะลูก
7ตัวค่ะ
7ตัวเลย1 2 3 4 5 6 7ได้2มา7ตัวเพราะฉะนั้นไอ้128มันก็คือ2ยกกำลัง7นั่นเอง128คือ2ยกกำลัง7นะเยี่ยมเรียบร้อยแล้ว ได้แล้วครับ นี่ค่อยๆทำค่อยๆเขียนนะครับค่อยๆเขียนเอาละได้ตัวแรกมาแล้วสบายใจ ได้ตัวแรกมาแล้ว ย่อลงไปหน่อยชิบ ได้ตัวแรกมาแล้วดี เจ๋ง ตัวที่สองครับที่เราต้องมาแยกคือใครฮะ81ลูก81เอา81มา ครับ
9ยกกำลังสองไหม
81เป็นอะไรนะ
9ยกกำลังสอง
9ยกกำลังสองได้ลูก9ยกกำลังสองได้แต่ครูต้องการให้ฐานเป็นจำนวนเฉพาะนี่นา9ยังใช้ได้หรือยังลูก9ยังใช้ไม่ได้เด้
3ยก
เหตุผลอะไรที่ทำให้ฐานเป็นจำนวนเฉพาะเพราะว่า จำนวนเฉพาะถือว่าเป็นสิ้นสุดของการแยกตัวประกอบเล็กสุดแล้วเพราะฉะนั้น ในบรรดาตัวเลขเหล่านี้ ถ้าเราไม่ทำให้มันเล็กสุดเราอาจจะไม่เจอเพื่อนมัน นะครับ เราอาจจะไม่เจอเพื่อนมันหรอกเพราะฉะนั้น เราจะ ข้ามใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้เลยนะครับไม่งั้นเราจะไม่เจอเพื่อนมันเพราะฉะนั้นเปลี่ยน9ยกกำลังสองใหม่นะครูขออนุญาตเปลี่ยนนะครับลูกเปลี่ยน9ยกกำลังสองใหม่นะครูขอเปลี่ยน9ยกกำลังสองใหม่81เนี่ยแยกเป็น ครูมาเขียนตัวนี้ค่อย ครูมาเขียนค่อยยกไปก็ได้
เป็น3ครับ
81แยกเป็น
3 กำลังสี่ครับ
9 9 81 3 3เป็น9 3 3เป็น9แสดงว่า81ได้เป็น3คูณ3คูณ3คูณ3แสดงว่าได้3ยกกำลัง4นี่นะครับ ได้ละ81ก็ได้มาแล้ว สบายใจชึบ ได้มาละ81คือ3กำลัง4เยี่ยม มีตัวไหนอีกแล้วลูก
27
มี27ครับเอา27มา
3กำลังสามครับ
27นะครับ27เป็น3กำลัง3ไปทำเอาอีกนะ27ก็จะกลายเป็น3กำลัง3ครับ27แยกออกเป็น9 3 27 3 3เป็น9โอเค27คือ3ยกกำลัง3เพราะฉะนั้น27ได้3ยกกำลัง3อ่ะคิดต่อคิดตัวต่อไปรอครูเลยนะครับชื่อ ครูเขียนไว้ให้พวกหนูนั่นแหละครับคิดตัวต่อไปให้ครูเลย ต่อไปครับ ตัวต่อไปใคร8 8ก็2กำลัง3ไอ้พวกเล็กๆครูไม่เอานะเอา729มาเอา729มา เอา729มาลูก729 729คืออะไร อะไรล่ะ เท่าไหร่3ได้ไหม3 3 1เป็น3 3 2เป็น6ว่ะ2ตัวนี้3 2เป็น6เศษ1เป็น12 3 4 12
3ยกกำลัง6ครับ
3 3เป็น9 3 8 24 3 1เป็น3 3 9 9 8 11 3 3เป็น9 3 3เป็น9แสดงว่าเราได้3มากี่ตัวครับลูก
6ตัวครับ
6ตัวแสดงว่าตรงนี้ได้3ยกกำลัง6ลูก3ยกกำลัง6โอเคละนะครับได้หมดแล้ว เดี๋ยวได้หมดแล้วได้หมดแล้วฟับ นี่ เอาละได้มาหมดแล้วครับ เรียบร้อย ได้หมดแล้วนี่ เอ้าเปลี่ยนคราวนี้มาเปลี่ยนตามสมบัติของมันแต่ละตัวแต่ละตัว ครับแต่ละตัวแต่ละตัวเลยตัวแรก128ได้มาอะไรนะ128 2ยกกำลังเลยนะลูก2ยกกำลัง7แต่ทั้งหมดนี้ต้องไปยกกำลังอะไรอีกครับ1ส่วน7ใช่หรือไม่ใช่
ใช่ครับ
ดูดีนะครับ2ยกกำลัง7ทั้งหมดไปยกกำลัง1ส่วน7อีกทีนึงคูณกับ1ส่วน81นะลูก81ครับ
สามยกกำลัง
1 ส่วน3ยกกำลัง4
สี่ครับ
แต่ทั้งหมดนี่ไปยกกำลัง1ส่วน4เนี่ย ต่อไปครับ ต่อไปเป็น x ยกกำลัง3ส่วนด้วย3ยกกำลัง3แต่ทั้งหมดนี่ไปยกกำลัง1ส่วน3ใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับ
ดีมากครับ ข้างล่างล่ะครับลูก8 8คืออะไรนะ8ง่ายๆ8คือ
สามครับ
2ยกกำลัง3ครับ ส่วนด้วย27คือ3 ยกกำลัง3ครับ
สามกำลัง
แล้วคูณกับ x ยกกำลัง3ครับ แล้วทั้งหมดนี่ไปยกกำลัง1ส่วน3อีกทีหนึ่งครับ ใช่หรือไม่ใช่ครูเขียนถูกไหม
ถูกครับ
เนี่ยนะครับ แล้วไปคูณกับ1ส่วน1ส่วน729คืออะไรนะ
สามกำลัง
3 ยกกำลัง6 แต่ทั้งหมดนี่ไปยกกำลัง1ส่วน3ใช่ไหมลูก
3 ส่วน6 เอ้ย 2 3 ยกกำลัง 6ครับ
เนี่ยเราได้มาแบบนี้ลูก เราได้แบบนี้แล้ว ครับ ได้มาแบบนี้แล้วครับ ได้มาแบบนี้แล้ว สบาย ต่อครับ ชึบ เราก็ใช้สมบัติที่เรามีอยู่ครับ เอามาเคลียร์สมบัติที่เรามีอยู่เอามาเคลียร์ซะเอามาเคลียร์ซะ ครับ อันนี้มันซ้อนกันนะลูกมันซ้อนกันเห็นไหมมันซ้อนกันเนี่ยมันซ้อนกันอยู่มันซ้อนกันอยู่เห็นไหมมันซ้อนกันอยู่เนี่ยถ้าซ้อนกันแบบนี้เอามาทำอะไรกันลูก
คูณ
คูณกันครับ
คูณครับ
คูณกันครับ เอามาคูณกันครับนะเอามาคูณกันครับ แสดงว่าตัวแรกเนี่ยได้ออกมาเป็น
สองครับ
2ยกกำลัง7คูณกับ1ส่วน7ใช่ไหมลูกครูค่อยๆเขียนได้ไหมเผื่อว่าเพื่อนไม่ทัน
ครับ
โอเค คูณกับช่วยครูนะเอ้าอันนี้มันเป็นเศษส่วนเลยลูกเศษส่วนอ่ะ1ยกกำลัง1ส่วน4โอ้แสดงว่าอันนี้มันต้องเป็น1ยกกำลัง1ส่วน4แล้วมาหารด้วย3ยกกำลัง4แล้วยกกำลัง1ส่วน4อีกทีหนึ่งใช่ไหมครับลูก
สาม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะเป็นแบบนี้เพราะว่า อะไรนะสมบัติหนึ่งที่บอกว่า a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n จะได้เป็น a ยกกำลัง n กับ b ยกกำลัง n ใช่ไหมเราก็กระจายเข้ามานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ เอาละตัวต่อไปสิตัวต่อไปคูณกับ อันนี้ก็เหมือนกันเป็น x ยกกำลัง1ส่วน3ไม่ใช่ x ยกกำลังอะไร x ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน3อีกทีหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ข้างล่าง ก็จะเป็น3ยกกำลัง3แต่ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน3อีกทีหนึ่งใช่ไหม
ครับใช่ครับ
เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ลูกนะครับ ข้างล่างล่ะ ข้างล่างล่ะโอ้ อันนี้เจ๋งเลย1ส่วน3ต้องเข้าไปใส่กับคนนี้ด้วย แล้วก็มาใส่กับคนนี้ด้วย ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
แล้วก็ยังมาต้องใส่กับตัวนี้ด้วยใช่ไหมเพราะว่าตัวนี้มันคืออันนี้คูณกับอันนี้อยู่ มองภาพออกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ A คูณ B เห็นไหมอันนี้เป็น A คูณกับ B นะครับแล้วทั้งหมดนี่ยกกำลังตัวนี้แล้วต้องเอาตัวนี้มาคูณนี่เอาตัวนี้มายกกำลังใส่นี่ นะครับแต่เผอิญว่าอันนี้มันเป็นเศษส่วนก็ต้องใส่กับข้างบนใส่กับข้างล่างและอันนี้ก็ใส่กับตัวนี้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นมา เราเห็นภาพแล้วว่าเราจะทำยังไง ไปต่อกันเลยครับอ๊อฟ ไปต่อกันเลย โอเค เอาละเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น 2ยกกำลัง3แล้วไปยกกำลัง1ส่วน3แล้วหารด้วย นะต้อง คูณ คือถ้าเราเห็นภาพแล้วนี่เราก็มองง่ายไงลูกแต่ตอนนี้เราอยู่กันด้วยกันเยอะเนาะต้องเข้าใจเพื่อนเนาะ x ยกกำลัง3แล้วก็ยกกำลัง1ส่วน3ด้วยครูเขียนอย่างนี้ถูกไหมเอ่ย เฉพาะชุดแรก
ถูกครับ
คูณด้วยชุดที่2มาเนี่ย ชุดที่2มาเนี่ย1ยกกำลัง1ส่วน3ส่วนด้วย3 ยกกำลัง6แล้วไปยกกำลัง1ส่วน3ถูกไหมลูก
สามยกกำลัง
เอาละคราวนี้
ครับ
ดีมากครับ หลังจากนี้เนี่ย นะครับเราก็ค่อยๆเคลียร์ไปเลยอันนี้พวกนี้ครูคงไม่เอามาเขียนกระจายเหมือนกับ2ยกกำลัง7แล้วเพราะว่า ถ้าเราเห็นภาพตัวนี้พวกนี้ครูไม่ห่วงนะเข้าใจที่พูดเนาะ นะครับตอนนี้พอไอ้2ยกกำลัง7เนี่ยมันเอา7มาคูณกับ1ส่วน7เอา7คูณกับ1ส่วน7เพราะฉะนั้น7คูณ1ส่วน7มันก็เลยตัดระหว่างเศษกับส่วนใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับ
เนี่ยมันก็เลยตัดระหว่างเศษกับส่วนตัดระหว่างเศษกับส่วน นะครับตรงเนี้ยครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้จากตัวแรกเนี่ยเราก็จะได้เป็น เราก็จะได้ชืบคราวนี้เริ่ม
สอง สองยกกำลังหนึ่ง
คิดลัดแล้วนะคราวนี้ก็จะกลายเป็น2คูณกับ2ยกกำลัง1ก็คือ2ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาละมา ข้างบนได้อะไรบ้างนี่ลูกข้างบนได้อะไรนี่ตัวนี้ได้อะไร 1ยกกำลัง n มีค่าเท่ากับ
หนึ่ง
เอ็นครับ
1ใช่1ยกกำลัง n มีค่าเท่ากับ1นะครับหมายความว่า1คูณกัน n ตัวนะครับก็1คูณ1คูณ1คูณ1 1คูณ1ก็ได้1อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้
ก็ได้หนึ่ง
นะครับ ก็เลยกลายเป็น ได้เพียงแค่1ส่วนด้วย เอา ข้างล่างเรามองเห็นไหมว่าเราเอา2ตัวนี้มาคูณกันมองเห็นไหมลูก
มองเห็นครับ
เห็นนะมันเป็นเลขชี้กำลังซ้อนกันหนูต้องเอา2ตัวนี้มาคูณกันถ้าคูณกัน4กับ 4ต้องเป็นไงครับตัดกันสุดท้ายตรงนี้เหลือแค่ส่วน
มันตัดกันครับ สามครับ
3ครับ ส่วน3น่าเห็นไหมนะครับคูณด้วยไปไล่เรียงดูอีกทีนะครับตรงนี้ตัดนะครับ ตรงนี้ละลูกมันจะได้อะไรเอาวะนี่เนี่ยได้อะไรเอาเป็นยกกำลังซ้อนอีกแล้วลูก
x ส่วน3หรือเปล่าครับ
x ยกกำลังหนึ่งครับ
ใช
x ยกกำลัง
่เอา2ตัวนี้มาคูณกันเอาคูณกัน3 กับ3ก็ตัดกันใช่ไหมลูก3คูณกับ1ส่วน3
ก็ได้ตัดสาม
3ตัด3เหลือ x กำลัง1เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้ x ยกกำลัง1ครับ
x
อันนี้ได้ x ยกกำลัง1 x ยกกำลัง1ยกกำลัง1ไม่เขียนได้ x ส่วนด้วย
3ครับ
3ครับ
สามครับ
เห็นไหมโอ้โหจบเลยครับจากเยอะๆเมื่อกี้เพราะฉะนั้นถ้าหากเราทำคล่องแล้วเนี่ยตรงเนี้ยครูเชื่อว่าเราไม่ได้ทำนานขนาดนี้หรอกนะครับ เอาไปดูข้างล่างคราวนี้ข้างล่าง ตรงนี้นะครับอันนี้2กับอันนี้ตัดกันใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นได้2ส่วนด้วยอันนี้ก็ตัดกันใช่ไหม
ใช่ครับได้สาม
2ส่วน3คูณกับ x ก็ตัดกันใช่ไหม
x ก็ได้ x ครับ
ได้ x เหมือนกันเหมือนเดิมคูณด้วย อันนี้ 1ยกกำลัง
ได้หนึ่ง หนึ่งส่วน
1ยกกำลังอะไรก็ได้1เหมือนเดิมใช่ไหมตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยออกมาเป็น1ส่วนอันนี้ตัดกันบาทนี่อันเนี้ย
สามยกกำลังสองครับ
3ยกกำลัง6คูณกับ1ส่วน3มันตัดอยู่นะ3 1เป็น3 3 2เป็น 6คราวนี้มันไม่เหลือ1แล้วลูกมันเหลือ3ยกกำลัง
สามสาม สองครับ
2 3ยกกำลัง2ครับมันก็เลยเหลือ3ยกกำลัง2อันนี้ได้3ยกกำลัง2ชึบนี่
2 ครับ
คราวนี้ มันก็จะเป็นยังไงล่ะคราวนี้ลูก ปึ๊บ เอา เศษส่วนเวลาคูณเศษส่วนเวลาคูณเศษส่วน a ส่วน b คูณกับ c ส่วน d เวลาคูณเศษส่วนเราคูณยังไงเอ่ย เวลาคูณเศษส่วน a ส่วน b คูณกับ c ส่วน d เวลาคูณคูณด้วย บนคูณบน ล่างคูณล่าง ใช่ไหมลูกเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน เพราะฉะนั้นนี่ตรงนี้ครูขอเขียนใหม่หน่อย ครูขอเขียนใหม่หน่อย นะครับ เขียนให้เพื่อนที่ยังไม่ทันดูนะครับ เพื่อนที่ทันแล้วใจเย็นๆนะลูกนะครูเข้าใจอยู่นะครับว่าครูเข้าใจว่าพวกหนูกำลังรำคาญครูอยู่ตอนนี้ <laughs> โอเค เอาอันนี้กลายเป็น2
2ส่วน1
คูณ1คูณ x ครูเขียนอย่างนี้ถูกไหมเอา
ถูกครับ
ถูกครับถูกครับ
จำนวนเต็มทุกจำนวนมีส่วนเป็น1ใช่ไหมลูกนี่
ใช่ครับ
ไอ้2ตัวเนี้ยถ้ามองดูใหม่ไอ้2ตัวเนี้ยมันคือ2ส่วน1นะลูกนะ2ตัวนี้มันคือ2ส่วน1ลูกนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้เลยว่าอ๋อแล้วส่วนละลูกส่วนมีอะไรคูณกัน
3คูณ3ครับ
มี3คูณ3ครับ จะคูณ1ด้วยก็ได้นะ <laughs> นะครับ ได้ไหมแบบนี้ คูณ1ด้วยก็ได้เผื่อว่าเพื่อนถามนะครับอ้าวหลังจากนั้นข้างล่างลูกข้างล่างก็เป็นเศษส่วนอีกเหมือนเดิม เป็นเศษส่วนเหมือนกันเป็น
2 คูณ x คูณ1ครับ
2คูณ x คูณ1แล้วก็ส่วนด้วย
3 คูณ3 ยกกำลังสองครับ
3 คูณ 1 คูณ3ยกกำลังสองใช่ไหมครับ จำนวนเต็มทุกจำนวนมีส่วนเป็น1นี่อ้าวอุ้ยเบิดที่เขียนแล้วตัวนี้ไหม
ครับ
เดี๋ยว ชึบ อึบ เอาละ ยุบใส่กันหน่อยถ้างั้นนะยุบใส่กันสักหน่อยนึงชึบชึบข้างบนก็จะได้ 2คูณ1คูณ x ได้เป็นอะไรครับลูก 2x
2x ครับ
3คูณ3ได้3ยกกำลังสอง
9 ครับ
3ยกกำลังสองครับ
ครับผมหารด้วยใหญ่ๆหารด้วยใหญ่ๆ หารด้วยใหญ่ๆ หารด้วยใครหารด้วย 2x เหมือนกันใช่ไหมลูกเนี่ย
ครับ
ส่วนด้วย
ส่วนด้วย
สามครับ
3ยกกำลังสามครับ
3 ยกกำลัง 3ครับยอดเยี่ยมเลยครับดีมากเห็นไหมพวกนี้มันเอามาแทรกมันเอามาเสริมเท่านั้นเองนะครับมันเอามาเสริมเท่านั้นเองลูกมันไม่ได้ เขียนใหม่ชื่อ ชื่อ ชึบเอาละครูเท่ากับมาออกมาทางนี้ครูไม่มีที่เขียนแล้ว เศษส่วนซ้อนเศษส่วนเป็นยังไงล่ะลูกเรียนเศษส่วนมาแล้ว a ส่วน b หารด้วย c ส่วน d เขียนใหม่เป็น a ส่วน b คูณอะไรครับลูก
D ส่วน C
d ส่วน c นะครับกลับเศษเป็นส่วนเอาไปคูณใช่ไหมครับ นี่กลับเศษเป็นส่วนเอาไปคูณนะครับตัวนี้ถูกกลับนะครับถูกกลับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับตรงนี้เพื่อนๆดูดีๆนะครับตรงนี้มันถูกกลับมาเป็นตัวนี้นะครับมันเป็นตัวนี้ ครับเป็นการกลับเศษส่วนนะครับ เป็นการกลับเศษส่วนกัน นี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราใช้ concept นั้นเราก็จะได้ 2x ส่วน 3 ยกกำลัง2คูณกับ
3ยกกำลังสองส่วน 2x ครับ3ยกกำลังสามครับ
ดีมากส่วน 2x เจออะไรลูกคราวนี้เจออะไร
ตัดกันครับ
2x กับ 2x ครับ
เจอตัดทอนครับชึบเจอตัดทอนครับ เอา3กำลัง3กับ3กำลัง2ก็เจอกันอีกแล้วนี่ลูกถ้า3กำลัง3ก็มี 3 3 ตัว3
ตอบสามครับ
3 ตัว
ตัดทอนครับ
อันนี้ก็3 2ตัว เป็นยังไงลูกตัดไหม
ตัดครับ
ตัดครับ
ตัดครับ โอ้ยโจทย์บักย่าบักเตนึง ตอบยังลูก
สามครับ
โอ้ยตอบ3สุดยอดเลยสุดยอดเลยข้อนี้ตอบ3ครับ
สาม
นี่ข้อนี้ตอบ3ครับลูกโอ้โจทย์ สุดท้ายตอบ3ครูผ่านได้ไหมลูก
ได้
ได้ครับ
ให้เราเห็นภาพนะยังใช้กฎ10ยังใช้กฎข้อ เอาอยู่ไหนล่ะยังใช้กฎพวกนี้นะครับไม่มีอะไรมาก ครับเห็นไหมที่ครูบอกว่าทุกอย่างได้ใช้หมดเลยจากข้อเมื่อกี้นี่ลูกจากข้อเมื่อกี้ไอ้หารกันเนี่ยอันนี้ก็ได้ใช้ได้ใช้ไหมอันนี้ลูก เนี่ยได้ใช้ไหม ใช้อันนี้ได้ใช้นะครับอันนี้ก็ได้ใช้แยกตัวประกอบไงอันเนี้ย นะครับ อันนี้ก็ยังได้ใช้ฐานเหมือนกันคูณกันเลขกำลังบวกกันฐานเหมือนกันหารกันเลขชี้กำลังมาลบกันไอ้คำตอบสุดท้ายน่ะที่บอกว่า3กำลัง5กับ3กำลัง3กำลัง3นี่ก็ได้ใช้เห็นไหมครับ ได้ใช้หมดเลยเห็นไหมลูกถ้าเป็นข้อสอบมันจะเป็นแบบนี้อันนี้ได้ใช้ไหมข้อ4เลขชี้กำลังซ้อนกันได้ใช้ไหมลูก ใช้นะครับเห็นไหมได้ใช้หมดเลยนะครับนี่เห็นไหมเพราะฉะนั้น
ไม่ใช่ครับ
สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทำอยากจะจำกฎพวกนี้ได้เนี่ยให้ไปทำข้อสอบ เพราะว่ามันจะได้ใช้ทุกอย่างนะครับ ในข้อเดียวนะ